เมื่อสักครู่ในรายการคุยนอกจอค้างไว้สองสามเรื่องประมุลประเด็นเศรษฐกิจแต่เกี่ยวข้องท่านผู้ชมข้อที่หนึ่ง Entertainment Complex
อ่า
ท่านผู้ชม คุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังซึ่ง บอกนะครับว่า ความคืบหน้า สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคได้ไปศึกษามาแล้ว ระบุเลย ถ้ามีการจัดตั้ง Entertainment Complex ในประเทศไทย จะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ให้เข้ามาในประเทศไทยได้เพิ่มขึ้น ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
หมายถึงจำนวนคน
ค่ะ
ต่างชาติที่จะเข้ามาในประเทศไทยเพราะ Entertainment Complex ซึ่งส่วนหนึ่งในนั้นจะเป็นคาสิโน
ค่ะ
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเข้ามาล้านอาจจะเข้ามาได้ถึงหนึ่งล้านเท่าไหร่นะ
ถ้าร้อยคนเข้ามาเพิ่มห้าคนใช่ไหมคะ
เออ เปรียบเทียบทำไมแล้วก็งง
<chuckles> คูณได้แค่นี้
งงตัวเอง
<chuckles> คูณเลขไม่ได้
เอาประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
และข้อต่อมาคุณจุลพันธ์บอกสสคศึกษามาแล้ว
ทำให้การใช้จ่ายต่อหัว
คนที่เข้ามาแล้วใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวมากขึ้นอีก
เพิ่มขึ้นค่ะ เป็น หกหมื่น บาทต่อราย จากปัจจุบันเนี่ย ตัวเลขจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อราย
คุณจุลพันธ์บอกด้วย Entertainment Complex เชื่อว่าจะสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในหลายมิติ
อย่างช่วงการก่อสร้างเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดการลงทุนเพื่อที่จะสร้างสถานบันเทิงครบวงจรขึ้นมาต้องใช้เงินทุนเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ
อืม
แล้วพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย นอกจากจะเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้ว เป็นแหล่งสร้างงานด้วย สร้างงานให้กับคนในประเทศ โดยตัวคุณจุลพันธ์เนี่ยบอกอยากจะให้เป็นการจ้างงานคนไทยอยู่ใน Entertainment Complex ให้ได้มากที่สุด
พี่เชื่อว่าคนไทยมีฝีมือ
อา อาจจะต้องฝึกฝนให้ได้ทักษะตามที่ต้องการ
น้อง คนไทยเราไม่เป็นรองใครหรอกเรื่องการพนันโนฮาวอ่ะ
เราทำได้ทุกอย่าง
เออแล้วยังไงต่อ
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าจะมีภาคเอกชนที่สนใจจะเข้ามาร่วมลงทุนในสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย คุณจุลพันธ์บอกเป็นเรื่องที่ดี แต่ปัจจุบันยืนยันว่ายังไม่ได้คุยกับรายไหนเป็นพิเศษนะคะ
คือมันมีกระแสข่าวว่ากลุ่มทุนสิงคโปร์เตรียมเตรียมจ้องแล้ว
ค่ะ
เหมือนกับจะมีการล็อกเอาไว้หรือไม่ประการใดแต่คุณจุลพันธ์ยืนยันว่า
ยังไม่ได้คุยกับรายไหนเป็นพิเศษ
เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้น บริษัทหรือเอกชนที่จะเข้ามาสัมปทานเนี่ยใช้คำอย่างนั้นได้ไหม
ค่ะ
ร่างกฎหมายกำหนดให้มีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้าน อายุสัมปทานโครงการใบอนุญาตสามสิบปี ต่ออายุได้คราวละสิบปี
โดยมีค่าใบอนุญาตใบละ ห้าพัน ล้านบาท
ใบละ ห้าพัน ล้านแล้วแต่ว่าจะทำกี่แห่ง
ค่ะ
แล้วยังไง
แล้วก็มีค่ารายปีอีกปีละพันล้านค่ะ
หมายถึง ออกใบอนุญาตครั้งแรก ห้าพัน
ใช่
แล้วต่อปีอีกปีละพันล้าน
ค่ะ
ไม่นับรวมส่วนแบ่งรายได้ไหม อ๋อไม่มีสิใช่ไหม ลืมไป อาจจะเป็นภาษี
อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออยังไงต่อ
ค่ะ
เออ
ส่วนถ้ากฎหมายผ่านแล้วเนี่ยคุณจุลพันธ์บอกก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณานะคะ
อืม
พิจารณาข้อเสนอภาคเอกชนที่เขาสนใจว่าเขาเสนออะไรมาแล้วรัฐต้องการโครงการประเภทไหนเพื่อจะได้กลายเป็นแหล่งดึงดูดการท่องเที่ยว
อืม อ่ารายละเอียดจะเปิดช่องให้คนไทยเข้าไปเล่นในคาสิโนหรือไม่ประการใดคุณจุลพันธ์บอกคนไทยเข้าไปได้แต่
มีค่าเข้าต่อครั้งไม่เกิน ห้าพัน บาทค่ะ
อ่านี่ก็จะไม่ช้านะเท่าที่ฟังคุณจุลพันธ์เนี่ย
ใช่เดี๋ยว จะ
Entertainment Complex เนี่ยตอนนี้
ปีนี้ค่ะเข้าครม.ค่ะ
ภายในสิ้นปีนี่
ใช่ใช่ภายในปีนี้ค่ะเข้าครม.
และถ้าผ่านความเห็นชอบครม.จะเข้าสภา
อืม
คาดว่าเปิดสมัยประชุมสภาอีกครั้งกลางเดือนธันวาถึงเมษาปีหน้า
ค่ะ
น่าจะเข้าสภาในช่วงนั้น ร่างกฎหมายนี้จะเป็นฉบับแรกที่คุณจุลพันธ์บอกว่าจะเปิดทางให้ประเทศไทย สามารถตั้งสถานบันเทิงครบวงจรได้อย่างถูกต้อง
เหมือนที่หลายๆประเทศในโลกเขาอนุญาต
ประชาพิจารณ์แล้วอันนี้ก็เคยบอกมาแล้ว
เสียงส่วนใหญ่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยค่ะกับการให้มีร่างกฎหมายฉบับนี้
เรื่อง Entertainment Complex ตอนนี้ไปถึงไหนครับ จะเชิญเสนอ
ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางกระทรวงการคลังเตรียมส่งเรื่องเข้าครม.ก็รอเวลาครับไม่มีอะไร
สัปดาห์หน้าได้ไหมครับคอรมอ
ไม่ครับไม่ได้รีบขนาดนั้นครับ
ประมาณช่วงพฤศจิกาได้ไหมครับ
ยังไม่รู้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุย
อ๋อ
ครับ
อ่ะ สั้นแค่นี้เองเหรอ ฮะ สั้นไปไหม
<laughs>
ฮะ พูดต้องยาว
เออใช่เพราะว่าจริงๆที่ หนังสือพิมพ์ที่ข่าวลงนี่ยาวคุณจุลพันธ์พูดยาวค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยทำเป็นเล่น มันจะเป็นเรื่องที่ผลักดันจริงจังค่อนข้างด่วนนะ
อืม
เพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ
ถ้าฟังจากทางด้านคุณจุลพันธ์อ้างอิงสสคถึงขนาดว่า นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเดินทางเข้าประเทศไทยเพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากการนี้ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ร้อยคนเข้ามาเพิ่มห้าคนถึงยี่สิบคนน่ะ
ใช่ก็เยอะนะคะค่ะ
นึกออกใช่ไหม แล้วเข้ามาใช้จ่ายต่อหัวเพิ่มอีก
จากปัจจุบัน สี่หมื่น บาทก็จะเป็น หกหมื่น บาทค่ะ
อ่ะคิดเห็นยังไงแสดงความเห็นกันได้